ช้าก่อนครับวัยรุ่นวันนี้ผมเอเดขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงเนี่ยมากกว่า 100,000 คนนะครับ คลิกเลยที่ลิงก์ www.cleverpaygame.com เติม ROV วันนี้นะครับผมใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นนะครับ ส่วนลดจัดเต็มแน่นอนนะ ได้รับแต้ม Clever Coin ทุกๆ ยอดเงิน 100 บาทด้วยนะครับ ที่สำคัญนำ Code ของผม 8E88 ไปใส่ตอนชำระเงินเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนมิตรรักชาว ROV ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเอเดียเดอีกแล้วนะจ๊ะสบายครับผมสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับ Wukong ของเรานะครับผมโอเคขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงนะครับตอนนี้ Wukong ก็โดน nerf มานะทุกคนนะ ก็คือโดน nerf ในเรื่องของ damage critical นะครับแต่ว่าก็ เพิ่ม เปอร์เซ็นต์ของ โอกาสการติดคีมาแทนนะครับก็คือเพิ่มโอกาสคีเพิ่มเปอร์เซ็นต์คีนะ จากเดิมน่าจะอยู่ที่ประมาณ18ป่ะตอนนี้อยู่ที่ 25% นะครับสำหรับคีนะ ในช่วงต้นเกมนะครับก็ถือว่า คีบ่อยขึ้นติดบ่อยขึ้นแต่ว่าก็จะเบาลงนะครับโอเค ประมาณนั้นนะครับผมถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับมาเด้ เอาปะล่ะ มาเดี๋ยวโอ้โหติดคีทุกดอกมาติดคีทุกดอกมาเด้ โอ้โหติดคีทุกดอกของจริงนะ ก็ผมว่ามันก็โอเคนะครับ มันทำให้ต้นเกมลิงเล่นได้ง่ายขึ้นนะ ซึ่งความเป็นจริงมันไม่ต้องปรับตรงนี้เลยก็ได้นะครับ หรือจริงๆมันอาจจะแรงเกินนะ <laughs> มันก็เลยต้องปรับหน่อยนะครับผมโอเคแต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราเคลียร์กลางอีก wave นึงนะฮะ mage เราไม่มานะ เอาบอลนี้ได้อยู่มั้ง เดี๋ยวมาดูครับรอนะครับ skill หนึ่งมา ชิง มาเลย อุ้ย ฮ่าล็อกใคร ล็อกใครน้อง first blood ไปหนึ่งตัวโอเคครับไม่ใช่ first blood นะ แล้วก็ฆ่ามาหนึ่งตัวนะครับผมโอเค ulti ไม่มีนะครับ ส่วนตัวก็ว่ามันไม่ได้ nerf อะไรขนาดนั้นนะครับ มันก็ยังแรงอยู่ดีนะครับต่อให้ถ้าคุณได้ดาบคียังไงมันก็กลับมาแรงเหมือนเดิมอ่ะ สุดท้ายแล้วแม่งก็มันแบบ มันกลับกลายเป็นว่าลิงมันเล่นได้ทั้งต้นเกมแล้วก็ late game นะครับ โอเคจังหวะนี้ เราตัวหลัง รุ่นใหญ่จะต้องนิ่งโอเคกูถอย อุ้ยอาลีไม่ตายนะครับผมทุกคนเสียดายว่ะน่าจะตีอีกทีนึงนะเมื่อกี้ถ้าผมห่วยอีกทีนึงผมอาจจะได้ฆ่าทั้ง2ตัว อาจจะได้ไวโอเลตกับอาริสนะครับแต่ว่า เราก็อาจจะแตกด้วยก็ได้นะครับ ก็เล่นเอาชัวร์ไปก่อน เหมือนเดิมครับผมต้นเกมก็ถุงมือ4ชิ้นเหมือนเดิมนะครับ รองเท้าถุงมือ4ชิ้นนะครับ จัดไป มารอโซนะ ไวโอเลตตัวเดียวนะ ได้บ้านได้นะครับ มาเด ฮัลโหลเอ้ย โอ้โหตาย สวยจัด เอาดิเพื่อน สวยไวโอเลตตายนะครับได้ไวโอเลตตัวเองตัวเดียวเองเหรอ เฮ้ยแวนสวย อันนี้แวนเอาให้โอ้โหยีน่ามาสวยจัดเลยนะครับยีน่ามาเก็บดง เก็บหมดดงนะ <laughs> จังหวะนี้ โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมหาตังค์ก่อนนะ ก็เหมือนเดิมว่าถุงมือ4ชิ้นนะครับผม ไม่ต้องไปรีบเล่นเท่าไหร่ สุดท้ายมันก็แบบว่าคงความแบบ late game อยู่ดีนะครับลิงอะยังไงก็ late นะครับ แต่ผมว่ามันติดคีย์ง่ายขึ้นมันก็ดีนะครับ สุดท้ายแล้วแม่งอยู่ที่ดวงล้วนๆเนี่ย มีอัตราคีย์ 90% อะ แต่มึงอาจจะตีไม่ติดคีย์สักทีก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับถ้าดวงไม่ดี เอาเลย ขอกระโหลก ลาช็อตไปหนึ่งทีโอเค เก็บมาอีกหนึ่งนะครับ ตอนนี้สกอร์ก็ 2-1 แล้วนะ ใจเย็น ผมปิดหลังได้นะเนี่ย โอ้ตายหมด ต่อเล่นครับ เคาะกระโหลกมาเลย มาเลยครับผมเก็บมาอีก2 4-1เว้ยสกอร์กู ของจริงกูชิ่งป้อมมาเลยโอ้โห ตาย เสียดายนะครับ ติดคีช้าไปทีหนึ่งนะครับถ้าติดคี สัก 2-3 ดอกก็คือไม่น่าจะตายนะผมอะโอเคไม่เป็นไรหาดาบคีใหญ่ก่อนนะครับทุกคน โอเค เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเบาลงนะ คือเห็นได้ชัดนะครับว่าติดคีแต่ว่าเบาลงนะ แต่ก็ติดได้บ่อยขึ้นจริงๆแหละ ชิงป้อมได้นะ เคาะกระโหลกไปมาเลย6 ตัวเว้ย เคาะกระโหลก7ตัวมา 7-2 มึง nerf จริงหรือเปล่าเนี่ยถามจริง เฮ้ยโอ้โหตาย อย่างนี้กูตาย โดดสวน โอ้โหอันติมาช้าไปวิหนึ่งนะทุกคน ผมอาจจะรอดโอเคล้างแค้นให้กูด้วยสวยเพื่อนรัก ถอยเลยนะครับอย่างนี้ตอนนี้เราเริ่มแบบ
ไม่เป็นไร
เราเริ่มตายเยอะเกินไปแล้วนะครับผม <laughs> เริ่มมา3ตัวแล้วนะ ต้นเกมยังพอโอเคอยู่หลังๆมาเริ่มออกนอกทะเลแล้ว เริ่มตายบ่อยนะโอเคแต่ไม่เป็นไร ฟาร์มไปยาวๆครับยีน่าหายนะ ต่อไปผมจะขึ้นมูล่ามาสะนะครับ น่าจะตีซานิดไม่เข้านะต้องออกมูล่านะครับตอนนี้ โอเค สวย ขอไป2,000เว้ย ดู ผมไปเคลียร์เลนบนก่อนนะครับทุกคน หาตั้งครับเคลียร์คลิปเลนเยอะๆนะ เราจะได้รวยๆนะครับผม โอเคอีก wave หนึ่งครับผม ซานิสมาปิดกูหรือเปล่า โดนปิดแล้วเนี่ยกูลึกเกินนะนี่ไงกูว่าละมาเลย มาเด้เฮ้ยโอ้โหบอนนี่มาอีก เฮ้ย มาเด้ เฮ้ยโอ้โห อันติบอนนี่ เมื่อกี้ถ้าแลกบอนนี่มาได้ก็คือคุ้มเลยนะครับไม่ได้คุ้มเลยหรอกคือแบบอย่างน้อยกูก็ไม่ตายฟรีไง เฮ้ยเพื่อนนะดิ ผมเริ่มตายเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะทุกคนนะ โอเค หาตังก่อนนะครับตอนนี้ซานิสน่าจะแบกจัดเลยฝั่งตรงข้ามนะและแม่งอึดด้วยประเด็นนะครับ ผมต้องพยายามแบบ ล้วงตัวหลังให้หมดแล้วเหลือซานิสตัวเดียวแล้วค่อยลุมมันนะครับไม่งั้นไม่ไหวเหมือนกันนะ ลิงมันก็ไม่ชอบซานิสเหมือนกันนะฮะ มันอึดไง ผมต้องพยายามแบบ safe safe หน่อยนะครับผมจะไม่ห้าวแล้วกัน โอเค หวดไปหวดโอเคครับ น่าได้ป้อมบนนะ อย่างนี้ สวย ดีมังกรก่อนเฮ้ยโดนปิดหลังแล้วนะ มันตัด wave นะครับคัด wave ไว้นะ ลุมแม่งเด้ โอเคแม่งวิ่งหนีเว้ย flick เลยเหรอแวนถามจริง ต่อให้ผมทุบ ซานิสได้มันก็ไม่ตายนะเมื่อกี้ ของมันอึดขนาดนั้นนะ <laughs> มันไม่น่าตายง่ายๆนะ จังหวะนี้ solo Dark Slayer ไปก่อนนะโซโล่ตรงไหน 3-1 บอกโซโล่ ของแท้เนี่ยไอเราเนี่ย โอเคได้ Dark Slayer ที่เรียบร้อยนะ เอาดิ โอ้โห flicker เลยเว้ยพวกนี้แม่งไม่ห่วง flick เลยปะ แม่งกดได้คือกดอย่างเดียวนะ ต่อไปโซลิเวอร์ครับผมชิ้นสุดท้ายผมออกเฟนรูทูนนะ จังหวะนี้รอล้วงหลังครับ รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่ง เคาะกระโหลกมาเลยแตกหนึ่ง เฮ้ยโอ้โห อยู่กลางอะไรวะเนี่ยอยู่กลางดงสมรภูมิรบนะทุกคนกูตายอย่างเร็วกูยังไม่รู้เลยกูโดนอะไรตาย <laughs> อีเหี้ย ตายเฉยเพื่อนกันได้หรือเปล่านะตัวยาน่าจะไม่ได้นะจี้จงลงมะเขือจัดนะฮะ ผมเริ่มตายเยอะแล้วตาย5แล้วกูขอพักไว้ที่5แล้วกัน <laughs> เอาไว้ที่5ตัวแล้วกันฆ่าเยอะก็จริงครับแต่ตอนนี้คือสกอร์ฆ่ากับ สกอร์ตายเริ่มจะเท่ากันแล้วนะ <laughs> เริ่มทุเรศแล้วนะ โอเคครับต่อไปเป็นลูทูธเลยนะ ผมพยายาม safe safe หน่อยแล้วกัน ไม่แต่ช็อตเมื่อกี้ผมไม่น่าตายเลยนะไอช็อตที่ตายล่าสุดเนี่ย คือผมงงมากผมโดนอะไรตายไม่รู้ตัวเลย เพราะผมตีอาริสใช่ไหมและอาริสก็คือใช้ skill ไปหมดแล้วแต่ผมโดนอะไรตายผมยังไม่เข้าใจ งงมากตอนนี้ยังงงอยู่เนี่ย โอเคได้มังกรที่เรียบร้อยมังกรทองด้วย โอ้ยตังผมก็รวยจัดอยู่นี่หว่า 9,000 นะ ทีมผมเพิ่ง 6,000 เอง โอเคครับเคลียร์เลนไปเลยนะครับทุกคน สานิดอยู่กลางนะ นัตยาตายหรือเปล่า ที่มาแล้วน้อง ตาย เคาะกระโหลกนี่หายไป ปิดหลังได้โอ้โหแล้วที่ผมตายหมดตี้อย่างนี้ก็เล่นยากนะแต่ผมว่าน่าจะได้ครับตัว เคาะกระโหลก มาเลย เก็บมา2ครับมีตัวอยู่ในพุ่ม ตรงไหนเอ่ย อย่างนี้หรือเปล่าสมัยรัวๆไปนะครับทุกคน สมัยรัวๆสมัยรัวๆโอเค ว้าวกลับบ้านไปแล้วเหรอ ถามจริง ไวแท้นะครับ เมื่อกี้เห็นมันยังนัวอยู่เลยนะ โอเคอย่างนี้เราเคลียร์เลนเลยนะครับทุกคน ไปครับ เคาะไป เราได้เฟรนลูทูธก่อนนะครับก็น่าตีติดคีแรงเหมือนเดิมนะถ้าได้เฟรนลูทูธ แต่ก็ออกของ full damage นะแต่ชุดเดียว carry mage ก็ตายอยู่ดีนะฮะเหมือนเดิมนะครับ คือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนมัน ปรับสมดุลให้ต้นเกมเล่นได้ง่ายขึ้นมากกว่าผมว่าแต่ว่า คุณเล่นง่ายขึ้นแต่ damage ก็ต้องเบาลงหน่อยนะครับไม่งั้นมันก็จะโกงเกินนะผมว่านะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้แย่นะ ติดคีย์บ่อย เนี่ยดูติดทุกดอกเลยเห็นปะ อ่ะไม่ติด2ดอกที่เหลือติดเห็นไหม เอาดิ ถอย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  ไปในล่างไปนะครับจังหวะนี้เฮ้ยซานิสมา ซานิสมันสับไปแล้วนะ รอหลอยซากเคาะกระโหลก แตก1แตก2แตก3ไป โอเค จบเกมครับอย่างนี้ เหลือซานิสตัวเดียวนะ ของจริงอ่ะเล่นจังหวะ2นะครับโอเคเนี่ยมีเฟนลูทูธก็เหมือนเดิมครับ มีเฟนลูทูธก็แรงเหมือนเดิมนะทุกคนก็ต้องเล่นให้ได้เฟนลูทูธอะนะครับชุดเดียวเหมือนเดิมนะ mage carry นะครับ ถือว่าเอาเรื่องจัดนะครับผมโอเค เหลือซานิสตัวเดียวจะได้จบหรือเปล่า ซานิสมันรอสับ อันแน่สับแล้ว รอก่อนเลย เคาะกระโหลกไปโอเค จบเกมครับผมสำหรับตอนนี้ก็ล่อไป14ตัวละครนะครับ14 คิวนะโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับลิง patch ปัจจุบันนี้นะครับ คือจริงๆ ถ้าถามว่ามัน nerf ไหมส่วนตัวผมว่ามันเหมือนมันปรับสมดุลมากกว่านะครับ ไม่ได้เป็นการ nerf เลยนะ คือถ้า nerf อ่ะมันจะต้องลด damage คริลงใช่ไหม แล้วก็อัตราคริก็คือจะไม่เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าอันเนี้ย nerf ในเรื่องของ damage คริแต่ว่าเพิ่มอัตราคริมาให้แทนนะครับ มันก็เลยแบบผมมองว่ามันเป็นการปรับสมดุลให้แบบลิงเล่นง่ายขึ้นในช่วงต้นเกมนะ แต่สุดท้ายแล้วลิงมันก็เก่งอยู่ดีถ้าของเต็มนะครับ ก็ประมาณนี้